ได้ยินข่าวว่าโครงการมาก็ดีใจแล้วเนาะ จะได้น้ำตัวนี้ไปทดแทนกันบ้าง เพราะน้ำสระเราก็มีแค่นิดเดียวเนาะถ้าหมดแล้วหมดเลยถ้ามีตัวนี้ช่วยมันก็ยัง พอจุนเจือไปบ้าง แบ่งกันคนละวันก็ยังดี แต่นี่มันไม่มี สักชั่วโมงก็ยังบ่มีเลย น้ำไม่เคยถูกกินเลย ถ้าตำส้มปูปลาร้ามันก็ยังถูกกินหน่อย ลมพัดมามันก็ยังถูกกินปลาร้าไอ้นี้น้ำอันนี้ ไม่เคยถูกกินแล้วก็ไม่เคยได้ใช้เลย เพราะว่าน้ำมันน้อย ทางบ้านก็รอรอแล้วก็รอให้ทางการมาซ่อมให้แล้ว ก็เริ่มตั้งแต่สร้างมา สร้างเสร็จมาก็ออกมันก็ออกอย่างนั้นแหละน้ำมันน้อยเนาะ ได้ยินข่าวว่าโครงการมาก็ดีใจแล้วเนาะ จะได้น้ำตัวนี้ไปทดแทนกันบ้าง เพราะน้ำสระเราก็มีแค่นิดเดียวเนาะถ้าหมดแล้วหมดเลยถ้ามีตัวนี้ช่วยมันก็ยัง พอจุนเจือไปบ้าง แบ่งกันคนละวันก็ยังดี แต่นี่มันไม่มี สักชั่วโมงก็ยังบ่มีเลย
จริงไอโครงการนี้เป็นโครงการของทรัพยากรน้ำที่สาม จังหวัดสระบุรีนะเป็นคนเป็นเจ้าของโครงการเดิมนะครับซึ่งก่อสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อย หกสิบสาม นะครับและก็สร้างเสร็จก็ประมาณ หกสิบสี่ นะครับ ขณะนั้นซึ่งทางปปท.เราเองก็ได้ดำเนินการตรวจสอบ สุ่มตรวจสอบนะครับมีทั้งหมดหลายโครงการหลายโครงการซึ่งเราสุ่มตรวจประมาณ สิบหก โครงการปรากฏว่าในสิบหกโครงการนั้นนะมันมีปัญหาในเรื่องของการใช้เนี่ย ประมาณ สาม โครงการนะครับ หนึ่งในสามก็คือที่นี่ เราก็ได้ทางปปท.เองก็ได้ดำเนินการแจ้งไปยังสำนักเจ้าของเรื่องสำนักทรัพยากรน้ำที่สามให้ดำเนินการแก้ไขว่าให้สามารถใช้การได้นะครับซึ่งตามข้อมูลที่ได้ทราบมาคือว่าโครงการนี้ เป็นโครงการ เกษตรแปลงใหญ่ เนื้อที่ในการที่จะใช้แท้งน้ำทั้งหมดเนี่ย ประมาณห้าร้อยไร่นะครับมีบ่อน้ำเนี่ยเป็นบ่อน้ำบาดาลเนี่ยสี่ สี่บ่อนะครับสี่บ่อกินพื้นที่ห้าร้อยไร่จากการพูดคุยของคุณลุงนะครับซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ที่อุทิศให้กับทางราชการเพื่อใช้ในการเจาะเนี่ย ท่านบอกว่าใช้ได้แค่ สามไร่ซึ่งเป็นท่านมีเนื้อที่ประมาณประมาณหนึ่งร้อยไร่นะครับแต่ใช้ได้แค่สามไร่นะครับ ก็จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ ในเรื่องของแท้งน้ำเนี่ย สามารถใช้ได้อยู่ประมาณหนึ่ง หนึ่งแท้งครับส่วนอีกแท้งหนึ่ง ทราบว่าเป็นรอยรั่วนะครับและจากการดูอุปกรณ์บ่อบาดาลแล้วก็อุปกรณ์การ ที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการนำน้ำเข้าสู่แท้งเนี่ย ปรากฏว่าไอ้ตัวเครื่องที่สามารถสูบน้ำเนี่ย มีผู้นำท้องถิ่นได้เอาไปเก็บอันนี้เราจะตามไปดูว่าเป็นยังไงนะครับแต่น้ำเนี่ยจากการดูบ่อแล้วนะ น้ำไม่สามารถใช้การได้นะครับตรงนี้ไม่ทราบว่าด้วยเหตุผลที่ว่าทาง ใต้พื้นดิน มีน้ำระดับไหน ดู submerse เนี่ยก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะหนึ่งร้อยยี่สิบแต่จริงๆแล้วใต้น้ำเป็นยังไงไม่รู้ submerse ลึกแค่ไหนอันนี้ยังยังต้องตรวจสอบต่อครับ ในส่วนของปปทเองนะครับเราจะไปดูโครงการให้ละเอียดว่าตามที่เราได้สั่งการหรือตั้งข้อสังเกตไปให้หน่วยต้นสังกัดดำเนินการแก้ไขให้มันสามารถใช้ได้ตามที่วัตถุประสงค์ของโครงการนะครับซึ่งเขียนสำหรับโครงการก็เขียนให้รู้ละ สามารถช่วยเหลือเกษตรกรได้ห้าร้อยไร่อย่างนี้ครับจริงๆแล้วมันใช้ได้ตั้งแต่ต้นหรือเปล่าซึ่งทราบจากคุณลุงเนี่ยบอกว่า ตั้งแต่ส่งมอบมาตั้งแต่เสร็จมาเนี่ยไม่สามารถใช้การได้แต่ถ้ากรณีว่าพบเรื่องของการที่ทำไม่เป็นตามรูปแบบรายการหรือสอบไปทางที่ยังไงเราก็จะส่งปปชให้ดำเนินการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งครับ
เบื้องต้นผมก็ต้องนำเรียนท่านนายกนะครับแล้วก็ต้องนัดประชุมหารือในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ ตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนว่า โครงการที่เขาเข้ามาดำเนินการนี้นะครับอบต.ได้รับมอบแล้วหรือหรือไม่อย่างไรนะครับ เราก็จะได้ประสาน นัดประชุมเพื่อพิจารณาให้ความช่วยเหลือเร่งด่วนต่อไป
ก็อยากให้มาช่วย ให้มันได้ใช้น้ำทุกทุกคน ทุกคนก็ความหวังก็อยู่กับบ่อน้ำตัวนี้แต่แต่มันก็ไม่สมหวัง รอแล้วรอเล่า